สวัสดีครับบ่าวไทบ้านคนชุมแพวันนี้มากับ ของมาบ้าน นี่ครับแม่เราไข่ แตงไทยกับบักอึ บักม่วง อันนี้
ไปส่งไลน์ไปแต่ละบ้านนี้บ่มีบ่แพง
อันนี้อหย่างก็ละไอ้บักม่วงกวนครับเนี่ย แม่เฮ็ด บักอึโลสิบบาท เดี๋ยวมื้อที่ไปไทยอยู่อันนี้ไทยลง YouTube ไทยลงช่อง YouTube นี่ครับ ฟักทองสิบบาทโลสิบบาท
กำลังที่เป็นติ
ลูกเล็กห้าบาท นี่แหละครับบ้านผม บ้านหลังน้อยๆหรอก ตรงข้ามบ้านกับที่เป็น ร้านค้าครับ เป็นร้านค้าหัวหลังต่อคุณกำลังงาม อยากกินอย่างกันมาเซนเซนเมื่อไหร่แต่เราละ เพิ่นมาขายเรา <laughs> นี่ครับ เบิ่งป้ายประกาศนี่ งดจำหน่ายสุรานะป่ะ
ถึงสามสิบเลยนะคะ
คนคันมากิน นี่ไงจ๊ะ แกงอย่างไร
ยังไง
แกงบอนครับ ใส่ยัง
เรียกกัน
แกงบอนใส่กากหมูนี่ นี่หมูยอ น้ำเต้าหู้น้ำเต้าหู้ของของหวานมีเบิด
สั่งไหมมาไหม ขนมเส้นยาละสิบบาทไว้แล้ว
ปิ้งไก่
อืมเอาใส่ขนมเส้นเนี่ย
คุณนะขนมเส้น เห็ด
เอาว่ามาไหม
สมหมูสมงัว มีตัวอย่างครับ
ไล่สดตีเลยเนี่ย
บอกผมลง YouTube ลงช่อง YouTube นี่ครับหนังวัว
มีเพจของเจ้าของคนเดียวเนี่ยลงยูทูบเนี่ย
มีตัว
ว้าว
ไก่สดก็มีครับ ผักสดอืม
เฮ้ยได้หมูตุ๋นไงดอกชูเลย
มีตัวอย่างครับ
ลงมาเปิดเบอร์บอกว่านี่ยาลงไลฟ์อีกแล้ว เอาเวลาเดี๋ยวเฮ็ดงานก่อนมันมีแต่เวลาลง
หมกอย่างไร ยายหมกอย่างไร
หมกไข่ฟ้าหมกขี้ฟ้าหมกขี้ฟ้า
อันนี้หมกขี้ปลาครับเนี่ย อันนี้ไม่ใช่กินหรอกไม่ได้ขาย <laughs> อันนี้ไม่ใช่กิน ปีนี้ไม่ได้เล่นสงกรานต์แล้วพี่น้องเอ้ยเบิ่งพวกคนนะงาม
เอออันนั้นหลายพี่น้องเลย
ปีนี้ไม่ได้เล่นไม่ได้เล่นสงกรานต์เลยปีนี้ ดอกคุณเหลียงอลาม เดี๋ยวที่ไปท้ายหนองบัวให้เบิ่งมื้อแลงมื้อแลงเดี๋ยวไปท้ายหนองบัวให้เบิ่ง เบิ่งครับหนองบัว นี่แหละบ้านผมบ้านหลังน้อยอย่างนี้แหละ บ้านบ่าวสบายคุณแพ้ ฝากกดติดตามกด subscribe นะนะครับ มาบ้างกับใครเนี่ย แตงไทยบักอึ บักม่วง ครับบังดอกบักอึ ดอกแคกับดอกบักอึ เอาหนึ่งกินกับปลาแซ่บ นะครับ ลูกใหญ่ๆเลย ไปซื้อมาได้ครับเด้อ บ้านหนองบัวนนเมือง อำเภอชุมแพ เออมองถุงละสิบบาทถุงเงี้ยมัน พอแล้วครับ ถุงม่วง ถุงม่วงเงี้ยเลย กินไม่เบิด ไทยเซฟนะ ข้างบ้านผมก็มีต้นมะม่วงครับนะดกขึ้นกันดิ อันนี้มะม่วงมะม่วงมันครับเนี่ย มะม่วงมัน มะม่วงอหย่างก็เฉียวเสวย พันเฉียวเสวย นี่ครับหลังบ้านแม่กำลังอย่างบุหลังครัว เดี๋ยวมาเลี้ยงผมจะไปถ่ายหนังให้บ้าง ฮะ ใช่ยัง เดี๋ยว นี่ครับอันนี้ก็ห้องนอนผม ลูกยังมันตื่นอยู่ลูก ตื่นแม่ตื่นแม่ บอลตื่นทุกคน ตื่นสวยอะไร ส่วนครับบกม่วง บกม่วงได้หลายปีเลย หลายครับ อันนี้ขนาดปล่อยไปหลายเลยครับเนี่ย มะม่วงเขียวสวย มันกำลังที่สุก เออเมื่อวานนี่พายุมา ต้นบด นะครับ มันสุกมันจนเละไหม มันเห็บตกเลยวันเนี่ยวันหลังคาเถียงนาจะปิวเนาะ นี่ครับบ้านผม เห็นตัง ออกเลี้ยว เลี้ยวไส้ไปดีที่เป็นหนองบัวครับเนี่ย เลี้ยวไส้ไปนี่ นุ่งดอกคุณครับ กำลังงามดอกคุณ นั่นตาเราปลูกแตงนะ เดี๋ยวมื้อหลังที่ไปไทยเพิ่ง สวนแตงแตงกวา นะครับ ออกไปนี่ที่เป็นหนองบัวหลังบ้านผม ยืดไปประมาณห้าสิบเมตรครับ ฮอดหนองบัวเลย บึงปากลำเย อันนี้บ้านหน้าครับเนี่ย มาเยอะหลังดกเลย อืมดกครับ นะครับ กำลังดกเลยเต็มต้นเลยวะ มันเยอะ วันนั้นเยอะ เดี๋ยวก็ได้กินแล้วนะ โอเคครับเอาไว้สักนี้ก่อน เดี๋ยวมื้อเลี้ยงเดี๋ยวผมที่ไทยไปไทยบรรยากาศหนองบัวบ้านผมมาให้เบิ่ง เดี๋ยวสิไปดักนก หาปลาหาปลาหาอะไรดอก พยาบาลหามแล้ว โอเคครับ ฝากกดติดตามกด subscribe นะครับ ผมครับ